นอกจากบริการรับฝากขายสิ่งของแล้ว ธนาคารของเราของเรายังมีบริการรับซื้อสิ่งของด้วย แต่ราคาซื้อจะขึ้นอยู่กับราคามาตรฐานผู้หญิงคนนั้น พูดได้ด้วยน้ำเสียงไพเราะและชัดเจน เท่านั้นยิ้มบนใบหน้าของเธอ และเธอก็มีความเคารพอย่างสูงฉันเลือกที่จะขายสินค้าแบบฝากขายหลัวเฟิงกล่าว แม้ว่าจะมีการกล่าวว่าการขายฝากต้องมีค่าธรรมเนียมการจัดการหนึ่งในพันแต่โดยทั่วไปแล้ว ราคาขายที่ได้รับความไว้วางใจนั้นถือว่าดีแม้ว่าจะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียม การจัดการหนึ่งในพันราคารวมสุดท้ายก็ยังสูงกว่าราคาซื้อ โดยตรงที่กำหนดโดยด้วย แบบเธอที่มีประสบการณ์อยู่เคียงข้างเขาหลัวเฟิงจะไม่เสียเปรียบในแง่นี้นี่คือ สี่สิบแปด รายการที่ฉันต้องการขายหลัวเฟิงรีบส่งข้อมูลเกี่ยวกับสมบัติ สี่สิบแปด ชิ้นให้กับหน่วยสืบราชการลับหญิงที่อยู่ข้างหน้าเขา สำหรับ สี่สิบแปด รายการธนาคารกาแล็กซี่แห่งจักรวาลของเราสามารถขายได้ทันที ในพื้นที่ประมูลของประเทศจักรวาลต่างๆ ในจักรวาลเสมือนจริง หน่วยสืบราชการลับหญิงยิ้ม โปรดยืนยันว่าคุณจะส่งมอบ สี่สิบแปด รายการของคุณไปที่ใดและเมื่อใดธนาคารของเรา บริเวณดาวกันหมู่บริเวณดาวภูเขามังกรดำและดาวใบลานในทางช้างเผือกหลัวเฟิงรายงานตำแหน่งและเวลา เป็นเวลาโดยประมาณที่จะถึงใบลานสตาร์ในอีก แปด วันต่อมา ยืนยันเวลาและสถานที่หน่วยสืบราชการลับหญิงยิ้ม กรุณาเซ็นเอกสารฝากส่งสัญญาปรากฏขึ้นต่อหน้าหลัวเฟิง สัญญามีรายละเอียดมากทั้งสิทธิและความรับผิดชอบของทั้งสองฝ่ายการผิดสัญญาเอกสารฝากขาย ได้รับการลงนามแล้ว ผู้หญิงคนนั้นพูดด้วยรอยยิ้มเรียนลูกค้าระดับห้าดาวฉัน ไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้คุณได้อีก ไม่เอาแล้วหลัวเฟิงลุกขึ้นยืนด้วยรอยยิ้มหันศีรษะไปทางประตูเปิดออกแล้ว เดินออกไปห้องที่หรูหรานี้ก็หายไปโดยตรง และกลับไปที่ห้องจัดการธุรกิจแบบบริการตนเองแบบปิดธรรมดา ลูกค้าระดับ ห้า ดาวในฐานะลูกค้าคุณภาพสูงที่สำคัญอย่างยิ่งธนาคารได้เตรียมบริการมากมายสำหรับลูกค้าดังกล่าว อย่างไรก็ตามเนื่องจากเป็นบริการแน่นอนว่าจำเป็นต้องใช้เงิน แต่ในจักรวาลถ้าไม่มีช่องที่แน่นอนบางอย่างต่อให้มีเงินก็ทำไม่ได้หากสมบัติ ทั้ง สี่สิบแปด ชิ้นถูกขายในร้านภูเขามังกรดำมันจะทำให้เกิดคลื่นลูกใหญ่ แต่ผ่านธนาคารกาแล็กซี่แห่งจักรวาลมีขายในประเทศจักรวาลหลัก สมบัติ สี่สิบแปด ชิ้นอาจมีค่าประมาณ หนึ่งในสิบ หรือ หนึ่งในยี่สิบ ของความมั่งคั่งของเจ้ากาบู หลังจากผ่านไป เจ็ด เดือนหลัวเฟิงและคนอื่นๆ ก็กลับมายังดาวใบลาน ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่มีชีวิต ซึ่งอยู่ใกล้โลกมาก ย้อนกลับไปตอนนั้นหลัวเฟิงและคนอื่นๆ ใช้เวลา สาม เดือนในโลกสายฟ้า ในใช้เวลา หนึ่ง เดือนในการขุดผลึกจักรวาลและหินสายฟ้าจากนั้นสงคราม ก็ดำเนินไปเป็นเวลา หนึ่ง เดือนครึ่งหากคุณนับการกลับมายังแข่งกัน จากจะซองเจอยังมีเวลาที่จะกลับสู่โลกจากแข้งฮิวประมาณ เจ็ด เดือน ในช่วงกลางเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก หลัวเฟิง และคนอื่นๆ ออกเดินทางจากโลกตามเวลาประเทศจีน เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสิบหกนาทีของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันหกสิบสาม ยานอวกาศเข้าสู่ดาว ห้องควบคุมยานอวกาศลูโอเฟง และคนอื่นๆ มองเห็นฐานโกดังด้านล่างด้านหน้าฐานโกดังมียานอวกาศที่งดงามหาที่เปรียบมิได้ พร้อมโลโก้ธนาคารกาแล็กซี่แห่งจักรวาลมันให้ความรู้สึกเหมือนฝัน การแลกเปลี่ยนสมบัติพวกนั้นมันง่ายขนาดนั้นเลย เรือเทพสายฟ้ามองดูยานอวกาศด้านล่างใช่มันง่ายมาก ฉันจะให้สมบัติกับอีกฝ่ายแค่นั้นหลัวเฟิงหัวเราะ พวกมันจะไม่ฆ่าคนเพื่อยึดสมบัติใช่ไหมเทพสายฟ้ามองดูยานอวกาศเบื้องล่างอย่างใจจดใจจ่อห้าห้าหลัวเฟิงหัวเราะและพูดว่าพี่ชายนี่คือธนาคารกาแล็กซีแห่งจักรวาลและคุณเคยเห็นยานอวกาศนี้หรือไม่สำหรับธนาคารขนาดใหญ่ชื่อเสียงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด มีค่ามากกว่าสมบัติทั้ง สี่สิบแปด ชิ้นของเราหลายพัน เท่าธนาคารจักรวาลดาราจักรนี้จะไม่ถูกล่อลวงอย่าใจแคบยิ่งไปกว่านั้นเมื่อฉันไปส่งสินค้าฉากการทำธุรกรรมจะถูกควบคุมโดยระบบธนาคารอัจฉริยะที่แนบมาด้วยไปยังยานอวกาศพวกที่อยู่ในธนาคารไม่กล้าที่จะฆ่าคนและปล้นสะดมสินค้าหลัวเฟิงหัวเราะ เมื่อพวกเขากล้าฝ่าฝืนในระหว่างการสนทนายานอวกาศร่อนลงบนพื้น ฟักเปิดออกและหลัวเฟิงหงเทพสายฟ้าและเอโอทั้งหมดกระโดดออกจากฟักและบินตรงไปยังยานอวกาศในฝัน ที่ไม่มีใครเทียบได้ในระยะไกลนอกฟักของยานอวกาศรูปดาบมีคนสามคนสวมชุดเครื่องแบบของธนาคารกาแล็กซี่ในบรรดาผู้ชายหนึ่งในนั้นคือ Domain Master และอีกสองคนก็เป็นระดับจักรวาลเช่นกัน ท่านครับโปรดส่งสิ่งของของท่านมาให้ผมด้วยเจ้าของโดเมนยิ้มอย่างสุภาพและสุภาพแม้ว่า เขาจะสามารถบอกได้ทันทีว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเขาล้วนเป็นระดับดาวฤกษ์แต่ครั้งนี้ธุรกรรมอยู่ในระดับที่สูงมากและทุกการเคลื่อนไหวของเขาได้รับการบันทึกโดยระบบอัจฉริยะของธนาคาร ดังนั้นเขาจึงต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของธนาคารถ่อมตัวและสุภาพ และเขาต้องยิ้มไว้บนใบหน้านี่คือสินค้าหลัวเฟิงยื่นแหวนอวกาศให้ ลำแสงแห่งความฝันจากยานอวกาศพุ่งเข้าสู่วงแหวนอวกาศและเสียงก็ดังออกมาหลังจากนั้นเพียงครู่เดียวสินค้าได้รับการยืนยันแล้วท่านครับการทำธุรกรรมสำเร็จแล้วขอบคุณที่ใช้บริการของเราเจ้าของโดเมนที่แข็งแกร่งโค้งคำนับเล็กน้อยและใบหน้าของเขาก็กระตุกอย่างช่วยไม่ได้ฮ่าฮ่าเราจะไม่ทิ้งกันไปกันก่อนหลัวเฟิงหัวเราะหันศีรษะและจากไป Domain Master และทั้งสองเชื่อมต่อกับยานอวกาศและเมื่อพวกเขากลับมาที่ยานอวกาศใบหน้าของทั้งสามคนก็ดูแปลกไปมากแล้วปรากฏว่ามีระดับดาวฤกษ์ไม่กี่คนมาแลกเปลี่ยนกับเรามันตลกมากตอนนี้ฉันต้องโค้งคำนับและทักทายพกทายพกเขามันไม่สบายใจที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งสองระดับจักรวาลไม่พอใจอย่างมากและผู้ดูแลโดเมนข้างๆเขาเลิกคิ้วสีเขียวระดับการบริการของเราสูงมาก และเรามักจะทำงานกับระดับอมตะการทำธุรกรรมการมีอยู่บางครั้งก็เป็นการทำธุรกรรมกับเจ้าแห่งโลกครั้งนี้คนตัวเล็กที่มีระดับดาวกลายเป็นครอบครัวใหญ่สุดหรือสาวกอที่นิสัยเสียของสุดยอดผู้มีพลังผู้ให้คะแนนจักรวาลอีกสองคนพยักหน้าเป้าหมายการบริการของทีมโดยทั่วไปนั้นสูงพวกเขาทั้งหมด เป็นลูกค้าระดับสี่ดาวหรือลูกค้าระดับห้าดาวและภายใต้สถานการณ์ปกติลูกค้าระดับสี่ดาวมักเป็นอมตะหรือเจ้าแห่งโลกที่โชคดีบางคนสำหรับลูกค้าระดับห้าดาวพวกเขาคือตัวตนที่ยอดเยี่ยมซึ่งทุกการเคลื่อนไหวสามารถเขย่ากาแล็กซี่นับไม่ถ้วนไม่เป็นไรที่จะบ่นอย่าเปิดเผยข้อมูลใดๆเกี่ยวกับลูกค้ามิฉะนั้นคุณจะถูกจัดการโดยธนาคารอย่าโทษฉันที่ไม่เตือนคุณเจ้าของโดเมนผมสีเขียวตะโกนครับเจ้านายบริษัทจักรวาลทั้งสองตอบรับด้วยความเคารพ หลังจากที่ลูโอเฟงและคนอื่นๆ ซื้อขายกันแล้ว พวกเขาก็ขึ้นยานอวกาศเพื่อออกจากใบและเดินทางผ่านจักรวาลและมุ่งหน้าสู่บ้านเกิดของพวกเขาโลกในห้องควบคุมของยานอวกาศ ฮ่าฮ่าฮ่าผู้ดูแลโดเมนทักทายพวกเราเหรอเทพสายฟ้าหัวเราะอย่างมีชัย ไม่น่าเชื่อเลยงออุทานพี่ใหญ่ และพี่รองลูฟงมองไปที่หงและเทพสายฟ้าด้วยรอยยิ้ม การชำระค่าสินค้ามาถึงแล้ว และทุกอย่างจะถูกแจกจ่ายตามกฎเดิม เทพสายฟ้าส่ายหัวฉันไม่ต้องการมันอยู่แล้ว คุณให้ชุดสายฟ้าห้าชุด และเทคนิคลับหนึ่งชุดแก่ฉันเทคนิคลับทั้งห้านั้น ต้องใช้หินสายฟ้าจำนวนมาก ซึ่งมีมูลค่าเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องพูดถึงว่าในห้าชุดนั้นชุดของเทคนิคลับหนึ่งในนั้นมีค่าใช้จ่ายด้วยชีวิตที่ชาญฉลาดทำให้ฉันได้รับมรดกของลอร์ดคาบูตั้งแต่เทพสายฟ้าได้รับมรดกของลอร์ดแห่งโลก คาบูเจ้าโลกคนนั้นต้องเตรียมทุกอย่างไว้ให้เขาแล้ว หลัวเฟิงพยักหน้าด้วยรอยยิ้มฉันได้มรดกของอาจารย์และอาจารย์แบ่งเงินฝากเป็นสามบัญชีสำหรับตัวฉันเองหลัวเฟิงมองไปที่หง เงินของฉันเพียงพอแล้ว ถ้าคุณต้องการซื้อผลไม้แห่งชีวิตคืน ให้ฉันหงพูดผลไม้แห่งชีวิตเกือบจะเทียบเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาผลแห่งชีวิตหลัวเฟิงพยักหน้าผลไม้แห่งชีวิต ในรายการแลกเปลี่ยน ในดินแดนนั้นแม้ว่าต้องการเพียง แปดแสนหินสายฟ้า แต่ความจริงแล้วในโลกภายนอกการซื้อผลแห่งชีวิตนั้นแสนยากถึงซื้อได้ราคาก็สูงลิ่วฉันกลัวว่า ถ้าได้ทรัพย์สมบัติมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะยากเพื่อบอกว่าคุณสามารถซื้อผลไม้แห่งชีวิตได้หรือไม่ ตกลงหลัวเฟิงพยักหน้างั้นฉันจะเข้าสู่เครือข่ายจักรวาลเสมือนจริงก่อน จักรวาลเสมือนจริงก่อนในภูเขามังกรดำ ในการศึกษาของลู่เฟิงหน้าจออยู่ด้านหน้าของลู่เฟิงอีเมลเยอะมาก หลัวเฟิงนั่งบนเก้าอี้และคลิกที่อีเมลฉบับแรก เรียนคุณลูกค้าสวัสดีคุณได้ผูกบัญชีของคุณไว้กับธนาคารของเรา และคุณเพิ่งได้รับเงินโอนในสกุลเงินจักรวาล สิบเอ็ดจุดสองสาม พันล้าน ด้านล่างอีเมลนี้คือรายการและคำอธิบายของพลังพิเศษบางอย่าง ธนาคารจักรวาลจักรวาลอีเมลฉบับแรกนี้เป็นอีเมล แจ้งการโอนเงินเข้าบัญชีมากกว่า สิบเอ็ด ล้านล้านหลัวเฟิงกลั้นหายใจมากกว่า สิบเอ็ด ล้านล้านเหรียญจักรวาลเทียบเท่ากับดินแดนกาแล็กซี่หลายสิบแห่ง แน่นอนว่ามันอยู่ในระดับมูลค่าสุทธิของมหาอำนาจแห่งโลก ในจักรวาลมีสกุลเงินแข็งที่แท้จริงอยู่สองสกุล อันแรกคือคริสตัลจักรวาล สกุลเงินแห่งจักรวาล ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยในของโลก โดยการควบแน่นพลังงานดั้งเดิมของจักรวาลอันที่สองคือคริสตัลอมตะ สกุลเงินอมตะ ซึ่งเป็นในของการดำรงอยู่อมตะ และการควบแน่นการตกผลึกของพลังงานที่แปลกประหลาดของพลังแห่งกฎดั้งเดิม ของจักรวาลล้ำค่ายิ่งกว่าอย่างไรก็ตามเหรียญคอสมิก เป็นของสกุลเงินการทำธุรกรรมของจักรวาลสำหรับคริสตัลอมตะพวกมันเป็นของสำรองเชิงกลยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ หรือเผ่าพันธุ์อื่นพวกเขาไม่ต้องการขายคริสตัล อมตะเสียงของบาบาต้าดังขึ้นในหลัวเฟิง ทะเลแห่งจิตสำนึกสำหรับความโกลาหลโดยเมตาเป็นหน่วยขนาดใหญ่ ที่ประเทศมหาอำนาจบางแห่งมัก ใช้เมื่อทำการค้าหลัวเฟิงกระพริบตาสองครั้งทันใดนั้น เขาก็กลายเป็นเศรษฐีที่มีทรัพย์สินมากมายยอดในอาณาจักรนับสิบแห่งอย่าตื่นเต้นไปทรัพย์สินณจำนวนนี้ไม่มีค่าอะไรในจักรวาลอันกว้างใหญ่คุณเป็นเพียงลูกค้าระดับสามดาว ในจักรวาลอันกว้างใหญ่คุณเป็นเพียงกุ้งตัวเล็กๆที่มีอาณาเขตกาแล็กซี่มากมายถือว่า มีฐานะดีบาบาต้าเขากล่าวว่าฝึกฝนอย่างหนัก และเมื่อเจ้าได้เป็นเจ้าแห่งโดเมนและสืบทอดบัญชีห้าดาวของอาจารย์ของเจ้าเจ้าก็จะยอดเยี่ยมอ